โอ้โห แมว ไปพร้อมละไปเลย โอ้ จะทำอะไร โอ้โห แมว เฮ้ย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 
ห้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อกี้คือเห็นหลุดไปแล้วนะ
ฟ้า 18
หลุดไปข้างล่างแล้วนะเมื่อกี้
น่าจะเน็ตเขาปิง
ร่องรอยอารยธรรม โอ้โหแมว แมวน้อย โอ้โหแมวน้อย
โคตรโหด
จริง รถอะไม่ไหวละสภาพ
ไปสักเนินหนึ่ง
โอ้